วันนี้เราก็จะมาป้อนเด็กๆกันนะ วันนี้เราเอาเด็กๆออกมาแล้วนะครับผม เพราะว่าอากาศเย็นนะครับ นี่เพิ่งล้วงมาเลยนะวันนี้ บางตัวก็ยังกินไม่เป็นนะครับ ก็ต้อง บางตัวกินช้อนได้ บางตัวยัง กินช้อนไม่ได้ ก็ต้อง ไอ้นี่ให้เขาเอา ใส่สายให้เขาเอา ตัวนี้น่าจะยังกินไม่เก่ง ต้องช่วยต้องใช้สายนะครับ เอาสัก3 ถึง 4 ซีซีก็พอนะ นะครับ อันนี้ผมใช้ไส้ไก่นะ แต่เป็นไส้ไก่ที่ยาวนะครับ ยาว ไม่ต้องกลัวว่าถ้ามันหลุดไปแล้วเนี่ย มันจะเข้าไป ในกระเพาะอาหารนะครับ แล้วเราก็ ฝึกให้เขา กิน น้ำหน่อย น้ำมันจะไหลง่ายนะครับ โอเค พี่ไลท์เวฟน้ำเปล่าให้ป้าหน่อยสัก10 วิ ถ้วยนี้10 วิ โอเค อันนี้ป้อนละ อันนี้ขีด ตัวขีด มาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้น่าจะเป็น ปากแดง ตัวนี้ก็จะโตหน่อย อ่ะ กินดิพี่ ประคองคอเขาหน่อยนะครับ ประคอง จับหัวเขานะครับ จับหัวเขา กี่วิอะครับลูก พี่ไลท์เวฟน้ำไปกี่วิครับ
10 วิ
โอเค น้ำอุ่นนะ ใช้ได้ อันนี้เป็นฟิชเชอร์นะครับ อันนี้เป็นฟิชเชอร์ เอาสักสอง อาหารไม่ข้นเกินไปนะครับ อาหารเหลวๆหน่อย เรียบร้อย หัวใสๆ โอ้นี่ย่อยหมดแล้วนี่ จุดม่วง อันนี้จุดม่วง ตัวจุดม่วงนะ มันจะมีจุดอยู่ตรงนี้ฮะ เป็นสัญลักษณ์ว่า มาจากไหน มาจากรังไหน 3 ซีซีพอ จะยัดทางซ้าย หรือขวาก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชำนาญนะครับ แล้วแต่ความชำนาญ เพราะบางคน ก็ยัดแต่ทางซ้ายอย่างเดียวถูกไหม บางคนก็ยัดแต่ทางขวาอย่างเดียวอะไรเงี้ย ใน YouTube มักจะสอนจากทางขวา เพื่อที่ว่า อะไรนะ ทะแยงใช่ไหม เมื่อก่อนผมก็สอนอย่างนั้น ให้ทะแยงมาทางขวา ไอ้ทะแยงมาจากทางนี้นะครับ ทะแยงจากทางนี้ ใช่ไหม ทะแยงจากทางนี้เข้ามามันก็จะเฉียงเข้านะครับ แต่ว่า ด้วยความที่ผมป้อนมาบ่อยแล้วนะครับ ผมก็จะรู้ว่าถึงผมจะยัดทางขวาเนี่ย มันก็ไม่มีผล นะครับ มันก็ไม่มีผล แล้วความชำนาญ มันจะสอนให้เราเองว่าทำแบบไหนจะสะดวกกว่านะครับ โอเค เอา อยู่เฉยไม่ได้อยู่เฉย ไม่เป็นไร เหลือกี่ตัวเนี่ย ตัวนี้
สองสามตัว
ตัวนี้ เอาตัวนี้กินแล้ว
ตัวพาบูกินไป
ตัวนี้กินยัง เอากินแล้ว
กินแล้ว อันนี้คือยัง
เหลือ2ตัว
ทำไมป้าจับ
<laughs> ใช่ไหม ป้าเช็คก่อน
ใช่
โอเค ตรงนี้เหลือ2ตัว เปลี่ยนที่ได้ทิชชู่ไปเปลี่ยน เอาอะไรจะหมดละ
ทิชชู่ ไม่เป็นทิชชู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ป้อนต่อป้อนต่อ
หวาน
ที่มันไปเกาะอยู่หน้ากล้อง
มันอยากออกกล้อง
ล้นล้นตอนนี้ล้น ล้นก็ตะแคงออก หมดแล้วครับ เรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูเด็กๆกันนะ นี่ เพียบเลย โอเคครับสำหรับ วันนี้ก็ขอจบ คลิปวิดีโอการป้อนเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็มาป้อนเด็กๆที่เพิ่งล้วง ออกมาให้ดูกันนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ